สงกรานต์ปีนี้สบายใจ เบียร์พร้อมพงษ์ลุยต่อเติมบ้าน สงกรานต์ปีนี้ยังเป็นปีที่ทุกคนเก็บตัวระมัดระวังกับโรคโควิด สิบเก้า ไม่ต่างกับปีที่ผ่านมา นักร้องถูกเลื่อนหรือยกเลิกคอนเสิร์ตกันเยอะมากๆ หลายคนงดเดินทางทำบุญอยู่บ้านเล่นสงกรานต์รดน้ำดำหัวพ่อแม่ออนไลน์ตามยุคโซเชียล รวมถึงเบียร์พร้อมพงษ์ลูกทุ่งคุณภาพเจ้าของซิงเกิลแนวหมอลำเพลงแรก เจ็บกว่านี้ก็แม่นตาย ที่ช่วงสงกรานต์ใช้เวลาว่าง สวมบทบาทเป็นช่าง ลงมือต่อเติมบ้านตัวเอง เบียร์พร้อมพงษ์โพสต์ว่านี่แหละครับสงกรานต์ปีนี้ไผไปใส่มาใส่กระระวังเจ้าของแหน่เด้อครับ ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือดูๆครับ ปกติสงกรานต์ก่อนโควิดจะมีในโลกนักร้องรับงานช่วงสงกรานต์ไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียว พอมีโควิดก็ต้องปรับตัวตามสภาพอย่างเบียร์พร้อมพงษ์ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ยกนิ้วให้เลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วยนะครับ และข่าวป้านีจะนำข่าวจากวงการลูกทุ่งสดๆใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ